เรื่องจริงผ่านจอ
ภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นระหว่างการส่งตัวน้องเชอเน่หนูน้อยวัยสิบเดือนไปโรงพยาบาล กลายเป็นคลิปไวรัลที่พูดถึงในโลกออนไลน์อย่างมาก หลายคนเข้าไปแสดงความเสียใจกับครอบครัว แต่ก็ยังมีบางคนไม่เข้าใจ พร้อมกับการตั้งคำถามว่า แล้วทำไมรถฉุกเฉินถึงไม่ขับแซงไปทางซ้าย ทั้งๆที่บางช่วงบางจังหวะรถทางด้านซ้ายไม่มี เรามีตัวแทนเจ้าหน้าที่มาให้คำตอบไปฟังครับ
สำหรับ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับวันนี้เราจะมาจำลองสถานการณ์ให้เห็นนะครับก็เปรียบเสมือนว่าเราไปไปรับเคสคนไข้มาอยู่บนรถแล้วระหว่างการเดินทาง เห็นไหมครับก็อยู่นั่งเจ้าที่ที่ที่จะเป็นผู้ช่วยดูแลก็จะนั่งนั่งนั่งประมาณนี้ด้านข้างคนไข้การดูแลคนไข้แต่ละเหตุการณ์ไม่ไม่เหมือนกันนะครับบางเหตุการณ์ก็คือการเป็นการดูแลไปไปอย่างเงี้ยจนถึงปลายทางคือโรงพยาบาลปลายทางนะครับแต่บางเหตุการณ์คือต้องมีการช่วยเหลืออย่างต่อเนื่องการเฝ้าดูแลการอย่างต่อเนื่องสมมุติอาการมีมีการพลิกผันกลับมาในขั้นวิกฤตเนี่ยมันก็ต้องมีการติดตั้งอุปกรณ์บางสิ่งบางอย่างถ้าเป็นหน่วยของหน่วยขั้นสูงอาจจะมีการทำทีมทำแพทย์แพทย์พยาบาลทำการให้ยานะครับแล้วก็การช่วยหายใจอะไรบางสิ่งบางอย่างมันต้องมีอุปกรณ์ทีนี้มันจะนั่งทำงานไม่ได้นะครับมันจะต้องลุก หยิบจับอุปกรณ์ต่างๆผมบอกว่าในขณะนี้เลยนะความเร็วถ้าเกิดอยู่ในประมาณหกสิบแปดสิบผมถามว่าว่าว่าสามารถยืนได้ไหม ขยับขยับปุ๊บแต่ถ้าเกิดมีการเปลี่ยนเลนปุ๊บ เปลี่ยนเลนแบบฉุกเฉินเลี้ยวฉุกเฉินหรือเบรกกระทันหันผมบอกว่าก็ไปอย่างนี้อันตรายที่เกิดขึ้นอย่างแรกเลยคือคือคือกับเจ้าหน้าที่ที่ผู้ปฏิบัติกับสิ่งที่ที่ทำการให้การกับกับคนไข้อยู่ถ้าเกิดคนไข้ ดูแลมาอยู่อยู่ดีหยุดหายใจ ผู้ช่วยเหลือต้องทำการปั๊มหัวใจ ปั๊มหัวใจ ปั๊มเห็นไหมครับปั๊ม เบรกแรง เดี๋ยวเปลี่ยนช่องทาง คนเจ้าที่อีกท่านหนึ่งอาจจะต้องช่วยหายใจมีอุปกรณ์ที่เป็นแอมบูแบ็กที่บีบ อาจจะมาอยู่ตรงนี้ครับ อยู่งี้บีบบีบบีบ เลี้ยวซ้าย อันนี้มุมมองอยากให้ประชาชนเข้าใจนะครับ กับข้อซักถามข้อตอบกลับมาว่าเฮ้ยทำไมไม่เลี้ยวไปเนี่ยบางทีโอเคครับเลี้ยวไปก็เลี้ยวเลี้ยวได้ครับแต่บางอย่างที่เขาทำอยู่มันไม่สามารถเลี้ยวได้ และก็ไม่สามารถหยุดรถ และทำได้ มันอาจจะต้องทำไปพร้อมๆกัน อย่าบอกว่าทำไมไม่หยุดรถเราทำไมทำคิดกลับกันครับ ถ้าเป็นญาติของท่านท่านก็คงไม่อยากจะบอกว่าให้รถพยาบาลหยุดรถแล้วก็ ทำอะไรก่อน วันนี้ก็กลับกันเช่นเดียวกันครับเจ้าหน้าที่ก็อยากจะนำพาคนไข้ไปถึงสถานบริบาลสถานพยาบาลที่เร็วนะครับแล้วก็มีการดูแลหรือการช่วยเหลืออย่างต่อเนื่อง อย่างดีที่สุดในขณะนำส่ง ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นผมก็บอกว่าวันนี้อยากจะให้เข้าใจ หลักที่ที่จะให้เป็นไปเลยคือวันนี้ ช่วยครับ ช่วยชีวิตก็เหมือนกับที่ท่านให้ทางก็คือท่านง่ายช่วยชีวิตนะช่วยชีวิตเขา
พุทธังปูเช ตังสุรา
ถึงแม้ว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นระหว่างทางจะมีส่วนกับการจากไปของน้องเชอนี่หรือไม่ก็ตาม แต่สิ่งที่ถูกต้องและควรทำก็น่าจะเป็นเรื่องราวของการหลบหลีกเมื่อมีรถฉุกเฉินผ่านมา ไม่กีดขวางรถฉุกเฉิน เพราะเพียงแค่เสี้ยววินาทีอาจจะต่อชีวิตของผู้คนได้อีกมากมายนะครับ และหากมีเรื่องราวแบบนี้เกิดขึ้นอีก ก็ต้องรบกวนเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเข้ามากำราบ ดูแล แล้วก็ตามตัวมาลงโทษให้ได้ ก่อนที่จะมีเหตุการณ์สูญเสียแบบนี้เกิดขึ้นอีก
อาภารังจะเห็นทรัพย์สมบัติ
ทุกวันที่เรายังไม่รู้ว่าคนขับคือใครอะเราก็ยังแบบมีวนเวียนอยู่ในหัวว่าแบบเมื่อไหร่ตำรวจจะตามคนแบบนี้มาลงโทษหรือว่าแค่ติดต่อแม่มาว่าคดีมันเป็นยังไงบ้างเราก็ยังรู้สึกว่าแบบโอเคกฎหมายมันได้ทำงานแล้วนะไม่อยากให้เขาเงียบอยากให้เขาคนขับรถได้รับรู้ว่าแบบเรื่องนี้มันเกิดขึ้นคุณอาจจะไม่รู้ตัวหรือว่าคุณอาจจะรู้แล้วแต่ว่าไม่ยอมมารับผิดหรือว่าไม่ยอมมาขอโทษหรือว่าอะไรก็แล้วแต่อยากให้แบบเราขอแบบถามคุณคำหนึ่งว่าคุณรู้หรือเปล่าว่าวันนั้นน่ะที่คุณทำทำทำการกระทำแบบเนี้ยลูกเราเสียชีวิตแล้วนะค่ะ
ทุกวันนี้คุณเจตรินและคุณสวลักษณ์ยังคงโศกเศร้าเสียใจกับการจากไปของน้องเชอเน่ลูกสาวสุดที่รักของพวกเขา และพวกเขาก็ได้แต่หวังว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้จะเป็นเหตุการณ์สุดท้ายที่เกิดขึ้นในบ้านของเรา เพราะพวกเขามองว่ามันเป็นเรื่องที่สุดแสนจะทรมานใจ หากใครต้องมาเจอเรื่องแบบนี้รายการเรื่องจริงผ่านจอขอเป็นกำลังใจ และขอแสดงความเสียใจต่อครอบครัวของผู้สูญเสียมาณที่นี้ด้วยครับ
เวลาคุณเห็นสัญญาณไซเรนหรือว่ารถกู้ภัยหรือรถฉุกเฉินใดๆแล้วแต่คุณอย่าเพิ่งคุณอย่าคิดว่าเขาอาจจะใช้รถของราชการไปทำธุระส่วนตัวให้คุณแบบนึกนึกแค่บอกว่ามันมีชีวิตหนึ่งที่รอการช่วยเหลืออยู่ขอให้คุณหลีกทางเขาไม่ว่าจะแบบช่องทางใดขอแค่คุณมีจิตสำนึกแค่ว่าได้หลีกทางให้หน่อยคนที่รอการช่วยเหลือแค่นั้นเขาก็อุ่นใจแล้วค่ะว่าแบบถึงไปไม่ถึงโรงพยาบาลแต่อย่างน้อยคุณก็มีส่วนทำให้คุณได้ช่วยชีวิตคนแล้วค่ะ
ทุกสิ่งทุกอย่างผมบอกว่าที่ผ่านมาผมผมบอกต้องบอกว่าต้องแสดงความเสียใจกับกับสิ่งที่เกิดขึ้น แต่สิ่งที่แก้ไขจริงๆ ผมไม่อยากให้แก้ไขกับฝ่ายฝ่ายเดียว มันควรที่แก้ไขก็ทั้งสองฝ่าย คนขับรถพยาบาลที่ดีก็มี คนขับรถพยาบาลที่ไม่ดีก็มีใช้สัญญาณไฟใช้อะไร ในสิ่งที่ไม่อันควรก็มี คนขับรถที่หลบให้เลยก็มี คนที่คิดเขาอาจจะมีปมเขาอาจจะเจอมา แซงไปแล้วไม่มีอะไรไปไปนี่ไม่มีอะไรไปเจอมาเขาเขาก็อาจจะมีมุม วันนี้เราต้องทำเราต้องเคลียร์ทั้งสองฝ่ายแต่ทุกสิ่งทุกอย่างมันต้องบอกว่าต้องในสิ่งที่สมควรทำคือวันนี้ให้ทางรถฉุกเฉิน ไม่ว่ารถจะเป็นรถพยาบาลหรือรถตำรวจรถดับเพลิงสัญญาณไฟเขาส่งสอยมาให้ว่าคือรถฉุกเฉิน แม้กระทั่งรถ รถทำถนนเองรถอะไรเองพี่สัญญาณไฟเขาไม่ใช่สัญญาณไฟให้เราหลบนะ ให้เราลดชะลอความเร็วแล้วเราเปลี่ยนเส้นทางเพราะเขากำลังทำงานนี่คุณยังหลบเขาเลยเพราะคุณเห็นไฟ